เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะไปลง Raidboss อ้วนแดงแบบ Hell นะครับแต่ว่าในคลิปนี้จะไม่ใช่ทีมปันนะครับหรือว่าสเลเดอร์ฟ้าแต่ว่าจะเป็นทีมป่าเอสคานอร์ The One ซึ่งก็มีน้องๆหลายๆคนเหมือนกันนะครับได้สงสัยว่าถ้าเกิดว่าเอาเอสคานอร์ The One เนี่ยไปลง Raidboss อ้วนแดงเนี่ยจะเก่งอย่างกับลง PP หรือเปล่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาป่าฟ้า The One ไปลง Raidboss อ้วนแดงกันระดับ Hell เลยนะครับแบบ Solo ด้วยถือว่าค่อนข้างยากนะ Solo ระดับ Hell นะครับแต่ว่าแล้วยังไงอะเรามีพลังของพระเจ้าอยู่อะ The One อะที่1อะ easy แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันไป นี่เลยนะครับระดับ Hell นะกดไป ก็ใช้ตัวสีแดงสีเขียวลงไม่ได้นะครับระดับ Hell ใช้ได้แค่สีฟ้า ทีมที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็เป็นทีมนี้นะครับก็เป็นทีมป่าเอสคานอร์นะครับ The One เป็น damage อิงฟ้าเป็นตัว sup นะครับเป็นตัว heal แล้วก็เป็นตัว debuff ด้วยนะครับสาบหินนะอลิสนางฟ้าเป็นตัว sup นะครับเป็นตัวกลางโล่แล้วก็เป็นตัว passive ด้วยส่วนเจริโก้ฟ้าเนี่ยเอา passive เพิ่มโจมตีนะครับให้กับสายสีฟ้านะแล้วก็อาหารผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้ป่าฟ้า The One จะเก่งเหมือนกับตอนลง PP หรือเปล่าเพราะว่าใน PP นี่ไม่ต้องพูดถึงนะป่าฟ้านี่คือเป็นตัวแบกของผมตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็คือลงได้ทั้งสามัญแล้วก็ชั้นสูงด้วยแต่ว่าลงชั้นสูงดีกว่ามา Solo ไปเลยจังหวะนี้ อย่าไปกลัวดิฮะมีพลังของพระเจ้าอยู่อ่ะ จะกลัวอะไรอะครับผม มา บอสอ้วนแดงเหรอครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวเชฟกระทะเหล็กเดี๋ยวรู้เรื่อง แต่ว่าบอสได้เปิดก่อนนะครับแน่นอนพลังต่อสู้300,000 <laughs> ไม่ไหวนะครับเยอะเกิน มาตีมาบอส ตีมาแต่ว่าตีเข้าแรงมากนะบอสเนี่ยนะครับ บอสก็เปิด stand มานะครับเป็น pattern ไงตาแรก เราก็ใช้ skill ของอลิสนางฟ้านะครับนี่ กางโล่ไปแล้วก็ใช้ป่ารวมการ์ดมาอย่างนี้นะครับ รวมการ์ดไปเรื่อยอ่ะ ประมาณนี้ ตั้งรับก่อนนะ มา บอสอ้วนแดงคำรามแล้ว <laughs> มาดิบอสตีมาดิฮะ ดูดเลือดตุบ โล่หาย แล้วก็ตีอลิสนางฟ้า ก็มาดิครับก็โดนแช่แข็งไปดิครับ play safe ก่อนนะตอนนี้ play safe ก่อนนะครับแล้วก็นี่ เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนการ์ดไปอย่างนี้นะครับมา play safe ก่อน turn หน้าผมใช้ skill ของคิงฟ้านะครับ สาบหินบอส ตอนนี้เราก็ไม่รีบเพราะว่าบอสตีเบานะ เลี้ยง turn ได้นะครับช่วงนี้แล้วก็ heal มาเลยแล้วก็ ใช้คิงนะครับแล้วก็ป่าฟ้าไป ขอเบิ่มเบิ่มอ่ะ มา ก็ใช้คิงแช่เพื่อลบ stand ของบอสก่อนนะ อย่างนั้นตีไม่เข้าครับบอสถึก มาป๋า The One มองหน้าทีหนึ่งแล้วก็ระเบิดตุ้มไง190,000แล้วก็อีกฮิตหนึ่ง อีกฮิตหนึ่งก็น่าจะ40,000กว่านะครับอีกฮิตหนึ่งนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ถ้า ulti เต็มอ่ะบอสอ้วนแดงตายเลยนะ บอกเลยว่าแรงมากนะครับ ulti เต็มนะ แต่นี่ไม่เต็มไง ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ใช้ skill อย่างนี้ตอนนี้เราต้อง play safe ก่อนนะเลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้คิง ตีไป แล้วก็กางโล่นะ คิงก็ตีไปนะครับ
オイラの力を見せてあげるよ。
อุ้มนี่ 70,000เนี่ย แล้วก็กางโล่ play safe มา
みんなのためです。
ก็ต้องเล่นแบบใจเย็นนะเจอบอสอ้วนแดงมันถึก ตียับยับแต่ว่าตีไม่เข้านะติดโล่อลิซาเบธนะครับ มา เราก็ stun ไปแล้วกันนะครับ play safe แล้วก็ใช้ป่า The One เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะครับมา
諦めるのはまだ早いです。
stun ไปนะครับ1 turn เรียบร้อย บอสอ้วนแดงบอกมึนตึบ ใช้คิงนะครับตีไป แล้วก็ใช้เอสคานอร์เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็ตีไป ตายแหละนะแรงมากนี่ 68,000เอาเรื่อง มา การขึ้นโอเคมากนะตอนนี้เราก็ใช้ ulti ของเอสคานอร์นะครับ ตีไป แล้วก็เอาเป็น play safe skill หน่อยแล้วกันนะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็ลองใช้ skill อย่างนี้ดูซิว่าจะแรงขนาดไหนนะครับขั้นแรกนะไป มา ulti ไปก่อน เป็นการมองหน้านะครับแล้วก็ตึบ อีกทีนึง ตุบแล้วก็ วาเล่ ผัดไทยนี่แล้วก็ขอฟาดหน่อยแล้วกันนะ ปาบโอ้ เกือบแตก บอสเกือบแตก แรงมากตีคิงฟ้าแต่ว่าเรามีฮิลอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับ play safe ก่อนตอนนี้เราต้อง play safe การ์ด อีกฝ่ายก็เปิด stand มา แล้วก็ใช้ skill ของอลิสนางฟ้านะครับเปิดโล่ไป ไม่ดีกว่า stun ไปดีกว่านะครับ stun ไป แล้วก็ รวมการ์ดมา แล้วก็เอสคานอร์นะครับเลื่อนการ์ดมาอย่างนี้
諦めるのはまだ早いです。
stun ไปยับยับ ลืบ นี่ไง ข้อดีของ stun อลิสนางฟ้าเนี่ยคือลบ stand ด้วยมันดีมากนะ บอสก็ไม่มี stand แล้วนะครับก็ตีฟรีไปป่าเอสคานอร์นะแล้วก็อย่างนี้แล้วก็เป็นตีไปแล้วกันนะเอาคิงฟ้าดีกว่านะครับไป มาตุบตุบ ทีนึงคิงฟ้า เราก็อย่าเพิ่งรีบฮิวนะรอให้บอสมาตีเรื่อยๆก่อนนะครับมาตีป่าฟ้า The One แต่ว่าตีไม่เข้า The One เป็นตัวที่ถึกมากตัวหนึ่งนะ โอ้โหสกิดอ่ะเพื่อนสกิดป๋าครับ บอสอ้วนแดงสกิดป๋าครับน้องๆนะ ulti ไปคิงฟ้า แล้วก็ ฮิวมาหน่อยแล้วกันนะครับ play safe มา แล้วก็ใช้อาป่าเลื่อนขั้นการ์ดมาอย่างนี้นะครับไม่ดีกว่า เอาชัวร์ตีไปเลย ulti ไปก่อนนะฮะ นี่
オイラの力を見せてあげるよ。
ตุ้มไงจริงก็ตายแล้วแหละแต่ว่าเอาชัวร์ไง play safe ไง
第8形態パレンガーデン。
โอ้ บอสอ้วนแดงบอกว่าหงุดหงิดหงุดหงิดอย่าฆ่ามากอย่าฆ่ามาก ตะโกนมาดิ คำรามมา ผมก็ใช้ skill ของ The One นะครับตบไป แล้วก็หมุนตัวตบ นะแล้วก็กางโล่นะครับมา ตอนนี้เรามีการ์ด heal อยู่2ใบนะจะมี ulti ของลิสนางฟ้าแล้วก็คิงฟ้านะครับตุ้ม ตุ้มแล้วก็ ตับ ปับ 103,000อ่ะคือตีแบบตีบอสอ้วนแดงเหมือนกระดาษเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาวะ นี่คือผมเพิ่งเคยลงเหมือนกันนะ คือแบบว่ากะจะมา test ให้ท่านผู้ชมดูก็เป็นครั้งแรกที่เห็นเหมือนกันเอาเรื่อง รวมการ์ดมาอย่างนี้นะครับประหยัดการ์ดก่อนไม่อยากใช้มั่วนะแล้วก็ stun ไปลบ stand ด้วยนะครับแล้วก็ heal มานะ
諦めるのはまだ早いです。
โอเค ลบ stand เรียบร้อยแล้วก็ heal ป่าฟ้า The One มี skill เดียวแต่ว่าเรายังมี skill ของลิสนางฟ้าอยู่เลื่อนการ์ดมา แล้วก็ใช้ป่าเลื่อนขั้นการ์ดมาอย่างนี้แล้วก็ตีไป ปัดเอ็กคานอนี่ไงนะ แรงไหมล่ะเพื่อน อ่ะตีมา บอสโกดบอสโกดตียับยับ จะเกินไปหรือเปล่าเพื่อน stun ไปแล้วกันนะขำๆแล้วก็เปิดโล่ เป็น ไม่ดีกว่าเอางี้แล้วก็อย่างนี้นะ play safe
諦めるのはまだ早いです。
ก่อนตั้งท่าไป ชิวๆเรียบร้อย stun นี่แล้วก็ตบหน่อย 62,000 ก็แรงตามเลือดอะครับก็ปิดฉากอะฮะรอบหน้า ลาก่อย แล้วก็คิง นี่แล้วก็การพลาด ไป The One โชว์นิ้วขึ้นฟ้าแล้วก็ระเบิด ตุ้มโอ้โห อย่างชอบเลยพี่อ่ะ บอกเลยว่า100,000กว่าอย่างชอบ นะ นี่แล้วก็โหเทปกระทะเหล็กไปไง ป่า The One บอกว่าผมมาที่1นะฮะชูนิ้วด้วยนิ้วกลางทุยไม่ใช่นิ้วชี้ กลางเลยว่าจาน โอ้ easy มาน้องๆ ทีมป๋า The One น่ะ คือป๋าไม่ใช่เก่งแค่ใน PP นะ Raidboss ก็เก่ง น้องๆคนไหนที่อยากปั้นป๋าฟ้าลงระดับ Hell เนี่ย ถือว่าปั้นได้นะครับ ปั้นคุ้มด้วย เป็น damage หลักให้ทีมแทนสเลเดอร์ฟ้าแล้วก็แทนบันกระบองได้นะ ถ้าเกิดว่า ulti เต็มเนี่ยน่าจะแรงกว่านี้มากนะครับเผลอๆเนี่ยถ้า ulti เต็ม max เนี่ยน่าจะตีบอสอ้วนแดงทีเดียวตายนะครับ ulti เพราะว่ามัน2ฮิตไง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปโชว์ของนะครับ คือแบบได้ป๋า The One มาครับน้องๆก็โชว์นิดนึงนะใช้คุ้มหน่อยนะครับ อีกหน่อยก็เนี่ยทีมนี้แหละนะครับ เป็นทีมจริงของผมนะ ในการลงบอสอ้วนแดงระดับ Hell นะ ก็เป็นทีมนี้แหละนะครับ มีป่าฟ้า The One เป็น damage อิงฟ้าเป็นตัว sup ตัว heal แล้วก็อลิสนางฟ้าเป็นตัว sup นะครับ เป็นตัวกลางโล่แล้วก็เป็นตัวถอน stand ด้วยนะครับ ตัว sup ก็เป็นเจริโก้ฟ้านะ เอา passive คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยแล้วคลิปไลค์ก็ฝากกดติดตามด้วยครับเนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมเชียร์พี่ในทัวร์นาเมนต์7บาปด้วย ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวานะครับ ตอน 5 โมงนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน live stream ส่วนในวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันทุกคนนะ บ๊ายบายครับผม